แคปซูลของ Primarch Vulkan ไปตกที่ดาวอาณานิคมที่ชื่อว่า Nocturne ครับ ดาว Nocturne เป็นดาวประเภท Feudal World อยู่ใน segment อัลติมาซึ่งไอ้ Feudal World เนี่ยมันจะเป็นดาวประเภทดาวเศรษฐกิจ มีสินแร่ มีเทคโนโลยีระดับปานกลาง ปกครองกันเอง จักรวรรดิเนี่ยไม่ค่อยเข้ามาเสือก ภาษีที่ส่งส่วนกลางก็ไม่เยอะ เป็นดาวประเภทความเป็นอยู่ค่อนข้างดีครับ ซึ่งไอ้ดาว Nocturne เนี่ยจะเป็นกึ่งกึ่ง Feudal World ที่เป็นดาวอุดมไปด้วยสินแร่กับ Death World ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและมีภูเขาไฟปะทุตลอดเวลา Primarch Vulkan ถูกรับเลี้ยงโดยเจ้าของโรงกลึงที่ชื่อว่า N'bel ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าฮีเซตและด้วยความที่ Vulkan เป็น Primarch การเจริญเติบโตของเขาจึงรวดเร็วกว่าคนทั่วไป 3 ปีนี่คือร่างกายเป็นผู้ใหญ่อีกทั้งกล้ามเนื้อก็เป็นมัดๆแบบไม่ต้องออกกำลังกาย ตอนแรก N'bel ก็ทำท่าว่า Vulkan เป็นลูกแท้ครับ แต่เมื่อโตขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายมันก็ฟ้อง พ่อตัวปกติแต่ลูกตัวสูงใหญ่ไอสัตว์แม่งคนละสปีชีส์กันเลย N'bel สารภาพว่า Vulkan เป็นลูกเลี้ยง ซึ่ง Vulkan ก็ไม่ได้ติดใจอะไร ยังไง N'bel ก็คือพ่อที่เลี้ยงดูตัวเองมา Primarch Vulkan ฝึกฝนวิชากึงดาบกึงค้อนมาจาก N'bel แล้วก็ออกล่าไดโนเสาร์กลับมาทำเป็นอาหารเป็นงานอดิเรก ดาวดวงนี้มันมีไดโนเสาร์นะครับ มันจะเป็นโคตร Salamanders ตัวใหญ่ที่เรียกกันว่าเดรก ดาว Nocturne เป็นดาวที่ถูกพวกดักเวทรังควานครับ ซึ่งดักเวทนี่ก็คือเอลดาวิตฐานดุคารีนั่นแหละ มันใช้ดาวดวงนี้เหมือนเทศกาลล่าสัตว์เลย 3-4 ปีมันจะออกล่าทีหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ล่าไดโนเสาร์ด้วยครับ มันมาล่าประชาชนคนบนดาวดวงนี้นี่แหละ พอจับคนได้มันก็เอาไปเป็นทาสบ้าง เอาไปทรมาน เอาไปตุ๋ยดากบ้างตามภาษาดุคารี ในช่วงที่ดุคารีออกอาละวาดชาวบ้านก็จะหนีเข้าหลุมหลบภัยครับ ใครโดนจับก็ซวยไป ชาวบ้านตาสีตาสาที่เคยลับมีดเล่นหน้าบ้านวัยรุ่นที่ปกติจะจับกลุ่มกัน เอาบ่วงไปคล้องไดโนเสาร์เล็กตามต้นไม้มาก้อย แล้วก็ตอกเหล้าขาวก็ไม่มีใครกล้าออกมาสู้กับดุคารี่เลยสักคน จนกระทั่ง Vulkan อายุได้ 4 ปี พวกดักเวทก็เริ่มเทศกาลการล่าของพวกมันอีกครั้ง ชาวบ้านก็เข้าหลุมหลบภัยตาม step แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อ Vulkan ไอ้มืดนักกล้ามลูกเลี้ยงเจ้าของโรงกลึงสองมือถือค้อนตีดาบวิ่งออกไปไล่ตอกพวกเอลวิตฐานตุบตับตุบตับ เมื่อมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามครับ ชาวบ้านที่เห็น Vulkan กำลังลำค้อนใส่ Dark Elf ก็พากันเอาค้อนเอามีดออกมาเข้าตะลุมบอลร่วมกับ Vulkan ว่ากันว่า Vulkan คนเดียวเนี่ยใช้ค้อนตอกสดพวกเอลวิตฐานไปกว่า100ตัว ซึ่งวีรกรรมคนหมู่บ้านฮีเซตที่เข้าต่อสู้กับดุคารีก็แพร่สะพัดไปทั่วดาว Nocturne โดยเฉพาะลูกเลี้ยงโรงกลึงที่ชื่อว่า Vulkan ชาวบ้านลือกันจนถึงขั้นบอกว่า Vulkan ในกระโดดขึ้นไปจับยานอวกาศของดุคารีฉีกมันออกเป็น2ท่อน แล้วก็พุ่งตัวลงมารำค้อนตอกหัวพวกเอลวิตฐานตายเป็นฝูง ชาว Nocturne ให้ฉายา Vulkan ลูกเลี้ยงโรงกลึงว่าไฟบอลนักวอไร้พ่ายและต่อมานักวอไร้พ่ายสายตอก Vulkan ลูกเลี้ยงเจ้าของโรงกลึงก็ได้นำทัพคนทั้งดาวขับไล่ดักเวทหรือดุคารีจนสำเร็จในที่สุดครับและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Primarch Vulkan นักวอไร้พ่ายสายตอกแห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ หลังจากชาว Nocturne ได้ขับไล่ดุคคาลี่ไปจนหมดสิ้นช่วงปีที่832ในสหัสวรรษที่30ชาว Nocturne ก็ได้มีการเฉลิมฉลองมีร้านค้ามีมหรสพรถแห่แล้วก็ไฮไลท์ของงานก็คือการทดสอบความแข็งแกร่งด้วยความที่ประชากรส่วนใหญ่ของ Nocturne ประกอบอาชีพเป็นช่างตีเหล็กการทดสอบความแข็งแกร่งก็เลยออกแนวแข่งขันช่างตีดาบมาราธอนครับแข่งกันยกทั่งตีเหล็กแข่งกันกึงค้อนกึงดาบอะไรประมาณนี้และในการแข่งขันนี้เองก็มีชายแปลกหน้าทำหัวส่องแสงวาบๆมาร่วมงานแล้วบอกว่าอยากเข้าร่วมการทดสอบความแข็งแกร่งอันนี้ด้วยกูเอาชนะพวกมึงได้ทุกคนแหละเชื่อไหมพอชาวบ้านเห็นชายแปลกหน้าคนนี้ก็สังเกตได้ว่าไอ้หัวออกแสงคนนี้เป็นคนผิวขาวต่างจากชาว Nocturne ที่เป็นคนผิวดำอีกทั้งยังแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านแถวนี้อีกต่างหากชาวบ้านถามแกเป็นคนบ้านไหนแน่จริงมึงไปแข่งกับลูกเจ้าของโรงกลึงนักวอไร้พ่ายให้ชนะก่อนแล้วค่อยมาแพร่ม Vulkan ตอกหัวพวกนักเวทตายไปเป็นรอยแล้วแกจะเอาอะไรมาสู่เขาชายแปลกหน้าไม่สนคำดูถูกอีกทั้งยังท้าทายว่าจะแข่งกับลูกเจ้าของโรงกลึงแถมยังบอกว่าถ้ากูแพ้เนี่ยกูยอมตกเป็นทาสมันเลยแต่ถ้าไอ้นักวอไร้พ่ายสายตอกมันแพ้กูมันต้องมารับใช้กู Vulkan ได้ยินก็ตกลงทันทีครับแต่ไม่ว่าจะแข่งอะไรคนแปลกหน้าหัวออกแสงคนนี้ก็เสมอกับ Vulkan ทุกการแข่งขันแถมยังเหนือกว่านิดๆราวกับกำลังกวนตีนแข่งกันวันแรกนี่ผู้เข้าแข่งขันหลายคนยอมแพ้หมดแล้วแต่ไอ้หัวออกแสงกับลูกเจ้าของโรงกลึงนี่ยังยกทั่งตีเหล็กชูบนหัวได้นานถึงครึ่งวันแบบไม่มีเหงื่อซึมออกมาแม้แต่เม็ดเดียวแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้ยาวนานถึง8วันผู้ใหญ่บ้านบอกให้ไอ้นายสองคนเสมอกันไม่ได้งั้นเอางี้ดีกว่าบนภูเขาไฟมันมี Salamanders อาศัยอยู่แต่ละตัวขนาดมันไม่เท่ากันใครฆ่าตัวใหญ่กว่าคนนั้นชนะงานนี้ไม่มีเสมอแน่นอนซึ่งขั้นแรกก่อนจะไปล่า Salamanders ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนก็ต้องตีอาวุธของตัวเองก่อนครับโดยให้เวลา1วันกับอีก1คืน Vulkan ก็สร้างโคตรค้อนขึ้นมาในขณะที่ชายหัวออกแสงก็สร้างดาบเมื่อไปถึง Vulkan ก็จัดการตอกหัว Salamanders ตัวหนึ่งซึ่ง Salamanders ตัวนี้ขนาดตัวประมาณเท่ารถกระบะนี่แหละครับแต่ในขณะที่เขากำลังจะเอาผลงานกลับไปโชว์ภูเขาไฟมันก็ปะทุแล้ว Vulkan ที่แบก Salamanders ตัวเท่ารถกระบะก็เสียหลักตกหน้าผา Vulkan ใช้มือข้างหนึ่งคว้าชะง่อนผาเอาไว้ส่วนอีกข้างก็ดึง Salamanders สภาพในตอนนี้นี่คือต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะทิ้งผลงานแล้วกระโดดขึ้นไปหรือจะเก็บกิ้งก่าเอาไว้รอตัวเองหมดแรงแล้วก็ตกลงไปในธารลาวาเบื้องล่างในขณะนั้นเองหางตาของ Vulkan ก็เห็นแสงวาบๆมองไปก็เห็นชายคู่แข่งแบก Salamanders ของตัวเองเดินผ่านมาแถม Salamanders ของชายแปลกหน้าแม่งตัวเท่ารถ6ล้อทำเอาผลงานของ Vulkan กลายเป็นกระปอมก่าไปเลยครับ แต่แทนที่ชายแปลกหน้าจะเดินผ่าน Vulkan เพื่อไปรับชัยชนะแบบชิวๆเขากลับเหวี่ยง Salamander ของเขาลงธารลาวาและใช้มันเป็นที่ยืนเพื่อช่วย Vulkan แน่นอนครับเมื่อชายแปลกหน้าไม่มีผลงานชัยชนะก็เป็นของ Vulkan แต่ Vulkan ก็บอกไอ้นายคนนี้ถิ่ม Salamander ตัวเท่ารถ6ล้อเพื่อช่วยชีวิตฉันไอ้นายหัวส่องแสงคือผู้ชนะของแท้และฉันจะไปเป็นขี่ข่าเขาเมื่อชายหัวส่องแสงรู้ว่านักวอไร้พ่ายยอมรับเขาด้วยใจจริงชายแปลกหน้าก็แสดงตัวจริงออกมาว่ากูนี่แหละคือจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติคนธรรมดาธรรมดาที่จะนำพามนุษย์ปกครองจักรวาลโอ้ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยและจักรพรรดิก็ได้แต่งตั้ง Vulkan เป็น Primarch ลำดับที่ 6 และมอบ Space Marine Legion ที่ 18 ให้เขาปกครอง ว่ากันว่าในตอนแรก Primarch Vulkan ไม่ได้ปกครอง Space Marine Legion ที่ 18 ทันทีครับในขณะที่ Legion ที่ 18 ตะลุย Great Crusade รวบรวมดาวอาณานิคม Primarch Vulkan เลือกจะไปเป็นเด็กข้างไข่องค์จักรพรรดิแล้วก็แวะไปเรียนรู้วิถีช่างจากพวกนักบวช Cyberpunk Mechanicus แล้วก็ Primarch เฟอร์รัสมานัทก่อนจะพา Space Marine ใหม่ 3,000 ตน ไปสมทบกับ Space Marine Legion ที่ 18 ที่กำลังต่อสู้กับพวก Ork บนดาวเอนเทมทั้งทหารใหม่ทั้งทหารเก่า Primarch ก็ร่วมมือกันเอาชนะ Ork ได้และ Primarch Vulkan ก็ได้เปลี่ยนชื่อ Space Marine Legion ที่ 18 ของเขาเป็น Salamander Legion ในที่สุดครับ Primarch Vulkan พา Salamander Legion ใต้การปกครองเข้าร่วม Great Crusade โดยเน้นไปที่การไล่ตอกเอลดาและใช้หลักความเชื่อของดาว Nocturne บ้านเองที่ชื่อว่า Promethean Creed ในการปกครอง ซึ่งสาเหตุที่ Primarch Vulkan ไม่เกมเหมือนลอก้าน่าจะเพราะว่า Promethean Creed ของเขาเน้นไปในทางพัฒนาจิตใจ แต่โลก้านี่เน้นพิธีกรรมสร้างวิหารสักการะ อันนี้คนรักแมวคิดเองนะ ซึ่งในภายหลัง Promethean Creed อันนี้ก็ได้รับการรับรองจากศาสนจักร ในสหัสวรรษที่ 40 ว่าเป็นหนึ่งในความเชื่อที่สามารถนับถือได้ไม่ผิดกฎหมาย เอาจริงๆ ศาสนาจักรวรรดินี่ก็ได้รากฐานมาจากแนวความเชื่อของลอก้านั่นแหละครับ แต่ทำท่าไม่ใช่เฉยๆ จนกระทั่งในปีที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ Salamander Space Marine Legion นำโดย Primarch Vulkan ก็ได้ร่วมมือกับ Night Lord Legion ของ Primarch Konrad Curze เพื่อยึดดาวอาณานิคมที่ชื่อว่าคาราตัน ซึ่งดาวดวงนี้ตอนนั้นเป็นประเทศสราชใต้การปกครองของเอลดาครับ ประชาชนบนดาวคาราตันบูชาจอมเวทเผ่าเอลดาซึ่งก็ตามสไตล์ครับ Night Lord ที่นำโดยคอนราดเคิร์ตแทนที่จะจัดการกับเอลดากลับจัดกระสุนพระราชทานใส่ประชาชนเพื่อสร้างความหวาดกลัวเพื่อมันกลัวแล้วมันจะเลิกบูชาเอลดาแล้วหันมารับใช้จักรวรรดิแต่กระสุนจริงที่จัดใส่ประชาชนยิงไปยิงมารู้ตัวอีกทีหนึ่งคนทั้งเมืองตายห่านจนหมด Vulkan เห็นความเหี้ยของคอนราดก็เลยไปฟ้องฮอรัสกับโลโกดอนครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการกระทำของคอนราดนั้นได้ผล แต่ก็ได้ผลไม่นานครับจอมเวทเอลดาที่ถูกขังก็หลุด Night Lord ก็ยิงมั่วโดนเอลดาบ้างโดนประชาชนบ้างเหตุการณ์บานปลายจนถึงขั้น Vulkan ลงมือสังหารเด็กเอลดาที่ไร้ทางสู้หลังจากเหตุการณ์สงบลง Primarch Vulkan ก็ได้ฝากค้อน Dawnbringer อาวุธคู่ใจให้กับฮอรัสเพราะหลังจากไปร่วมรบกับคอนราดเคิร์ตมันทำเขาสะเทือนใจ Space Marine หาและยิงประชาชน Vulkan กะจะเลิกเป็นสายตอกสักพักแต่หารู้ไหมว่าฮอรัสนี่แหละจะเข้าด้านมืดในอนาคต ช่วงสงคราม Horus Heresy ปีที่ 6 ในสหัสวรรษที่ 31 ฝั่งล้มเจ้าของฮอรัสกับฝั่งภักดีก็ได้ทำสงครามกันที่ดาวอิสวานที่ 5 ฝั่งภักดีนำโดย Primarch คอวัคคอแรกเฟอรัสมนัสแล้วก็ Primarch Vulkan Primarch Vulkan ถูก Primarch คอนราดเคิร์ตที่อยู่ฝั่งทรยศจับตัวไว้ได้ครับแล้วก็ถูกคอนราดทรมานตัดแขนตัดขาตัดหัวแต่ด้วยความที่ Vulkan เป็น perpetual มนุษย์อมตะก็เลยไม่ตายสักทีแต่ตอนนั้น Vulkan ไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นอมตะคอนราดก็จัดนักบวชแห่งดาวดาวินนักบวชแห่งดาวดาวินนี่ก็คือนักบวชที่ทำพิธีกรรมพาฮอรัสเข้าอิมเทอเรียมไปดีลงานกับเทพเคออสนั่นแหละครับคอนราดเอานักบวชแห่งดาวดาวินมาบริกรรมคาถาหลอนประสาทแต่ Vulkan ก็จิตใจแข็งมากครับคอนราดไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโยน Vulkan เข้าเขาวงกตของ Primarch พาตูโรโบแล้วบอกว่ากูเอาค้อนมึงไว้ตรงกลางเขาวงกตนั่นแหละถ้ามึงหาเจอมึงก็ไปซะบอกไปซะแต่คอนราดแม่งไปดักอยู่ตรงที่ค้อนวางอยู่เพื่อรอกระทืบซึ่งค้อน Dawnbringer ของ Primarch Vulkan เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับคือมันใช้ teleport ได้ Vulkan จึงใช้ค้อน teleport ตัวเองไปที่ชั้นบรรยากาศของดาวมาแคร็กแล้วก็พุ่งตัวลงไปสู่พื้นดาวหวังว่าพวกอัลตรามารีนของโรบูเต้กาลิมานจะมาเจอตัวซึ่งอัลตรามารีนก็มาเจอจริงๆครับแต่ด้วยความที่ Vulkan พุ่งมาจากชั้นบรรยากาศร่างเขาก็เผาไหม้จนอัลตรามารีนต้องอุทานเป็นภาษามาแครกว่าเย็ดแหมตัวไรด้วยความที่ Primarch Vulkan เป็น perpetual ร่างกายก็ฟื้นฟูแต่เรื่องที่เขาไปเจอมาเมื่อก่อนหน้านี้ก็ทำให้จิตใจของเขาอ่อนแอ มันมีสมาคมหนึ่งครับเป็นสมาคมที่อุทิศตัวเพื่อต่อสู้กับ Chaos โดยไม่เกี่ยวกับจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man เป็นสมาคมที่มีเอเลี่ยนจากหลายเผ่าพันธุ์มารวมตัวกันภายใต้ชื่อกลุ่มคาบานว่ากันว่าจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติก่อนจะทำ Great Crusade ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคาบานเหมือนกันไม่รู้จริงไม่จริงคือไอ้พวกคาบานเนี่ยมันเป็นสมาคมที่เห็นอนาคตครับและพยายามกำหนดอนาคตให้สุดท้ายจักรพรรดิเป็นง่อยอยู่บนบัลลังก์และเพื่อการนั้นคาบานจึงส่งคนมาจัดการ Vulkan ที่พักฟื้นอยู่บนดาวมาแคร็กทางด้านคอนราดก็หนีตีน Primarch ไลออนเอลจอนสันโดยการแอบขึ้นยานของ Dark Angel Space Marine ของ Primarch ไลออนเอลจอนสันนั่นแหละต่อด้วยการขโมย drop pod ทิ้งตัวลงบนดาวมาแคร็ก Primarch Vulkan ก็หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขโมยอาวุธของกัลลิมานออกไปสู้กับคอนราดซึ่งตอนนี้ Vulkan ตระหนักถึงความอมตะของตัวเองได้แล้วครับทำให้การฟื้นฟูร่างกายของเขารวดเร็วขึ้นมากไอ้ที่ถูกตัดแขนตัดขาในคุกนี่คือไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองอมตะคอนราดยิงเข้าที่หน้าผากของ Vulkan จนร่างตกหน้าผา แต่ Vulkan ก็ฟื้นขึ้นมาได้ และแล้วการต่อสู้ของ2 Primarch ก็ถูกเสือกโดยคนของคาบานครับ Vulkan ถูกแทงด้วยอาวุธที่ทำมาจากฟูกุไรจนตกอยู่ในสภาพโคม่าอัลตรามารินก็จัดโลงทองคำให้ Vulkan อย่างสมเกียรติ ซึ่งไอ้โลงเนี่ยมันเป็นโลงที่มีเทคโนโลยี stasis ระบบหยุดเวลา และ Vulkan ก็อยู่ในสภาพโคม่าเป็นผักเท่านั้นยังไม่ตาย ผ่านไปไม่นาน The First Captain ของ Salamander ก็มาเปิดโลงดูแล้วก็พบว่าเป็นโลงเปล่า แล้วร่างของ Vulkan ก็ไปโผล่ที่สวนสาธารณะ ในขณะที่พวก Salamander บอกว่าร่างย้ายที่ได้เนี่ยมันปาฏิหาริย์ชัดๆ แต่โรบูเต้กาลิมานก็บอกว่าค้อน Dawnbringer ของ Vulkan มันทำงานผิดปกติ ต่อมาพวก Salamander Space Marine ก็ย้ายร่างของ Vulkan กลับ Nocturne บ้านเอง ซึ่งตัวตั้งตัวตีก็คือหัวหน้าอาร์เทอัสนูเมียน First Captain คนแรกของ Salamander Legion นั่นเองครับ คนที่ไปเปิดโลงดูนั่นแหละ คือเขาเชื่อว่าถ้า Vulkan ได้กลับบ้านเกิดน่าจะหาวิธีฟื้นคืนชีพได้ ซึ่งระหว่างการเดินทางกลับ Nocturne ก็ถูกพวก Chaos รังควานอยู่เป็นระยะครับ ซึ่งประเด็นคือระหว่างทาง Primarch Magnus the Red ได้มาคุยกับหัวหน้านูเมียนครับ Primarch แมกนัสถามหัวหน้านูเมียนว่ามึงกล้าใช้ชีวิตมึงแลกชีวิต Vulkan ไหม มึงกล้าตายเพื่อ Primarch ของมึงไหมพอกลับมาที่ Nocturne ไม่ว่าจะทำพิธีกรรมอะไร Vulkan ก็ไม่ฟื้นครับ หัวหน้าอาเทอัสนูเมียนก็เลยนึกถึงคำพูดของ Primarch แมกนัสและตัดสินใจถอดเสื้อกระโดดลงภูเขาไฟ และหลังจากนั้นไม่นาน Vulkan ก็ฟื้นขึ้นมา ซึ่งไอ้ภูเขาไฟอันนี้มีชื่อว่าเดดไฟครับ Vulkan ฟื้นขึ้นมาในแบบความทรงจำขาดหาย แล้วเขาก็ได้คุยกับเจ้าที่ภูเขาเดดไฟ ไม่รู้เป็นผีหรือว่าอะไรนะ มันเป็นคนแก่คนหนึ่งที่อ้างว่าตัวเองนี่แหละคือภูเขาเดดไฟในแบบที่คุยได้ เจ้าที่บอก Vulkan ให้เดินทางไปที่เทอร่าผ่านประตู Webway ที่อยู่ใต้ดิน คือ Nocturne นี่มันมีประตู Webway นะครับ พวก Drukhari มันมารังควานดาว Nocturne ผ่านประตูนี้นี่แหละ ไอ้ประตู Webway อันนี้มันก็สามารถเชื่อมกับ Webway ตัวต้นแบบของจักรพรรดิได้ พอไปถึงเทอร่าจักรพรรดิที่ตอนนี้นั่งตูดด้านอยู่บนบัลลังก์ก็สั่งให้ Primarch Vulkan สร้างระเบิดติดไว้กับบัลลังก์ คือถ้าฮอรัสและพวกเอาชนะจักรวรรดิได้หรือจักรพรรดิตายห่านไป ก็ให้ระเบิดมหาปลัยอันนี้ทำลายทั้งกาแล็กซี่ไปเลย หลังจากเหตุการณ์แมกนัส stealth มา kill จักรพรรดิ Vulkan ร่างสลายแมกนัสกลับจุด save ฮอรัสตายจักรพรรดิหัวออกแสงกลายเป็นผัก Primarch โรโบเต้กาลิมานปฏิรูปกองทัพ ว่ากันว่า Vulkan เป็นหนึ่งใน Primarch ที่ไม่เห็นด้วยกับระบบ chapter ที่มาแทน Legion ต่อมาประมาณปีที่ 544 ในสหัสวรรษที่ 32 Primarch Vulkan ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากมนุษย์อ่อนแอจากไฟสงคราม Horus Heresy ที่เพิ่งจบไปไม่นาน ก็ถูกพวก Ork ที่มี Warboss ที่เรียกตัวเองว่า The Beast เข้าลุกลานครับ ว่ากันว่าไอ้ The Beast เนี่ยเป็นหนึ่งในโคตร Ork ที่เรียกกันว่า Prime Ork เป็น Primarch ของ Ork นั่นแหละครับ ซึ่งก็น่าจะมีแค่ 6 ตัว และหนึ่งในนั้นก็คือไอ้ The Beast นี่แหละ The Beast ตอนมันเข้าโจมตีดาวอูรานอตอนแรกคนก็คิดว่าฝูง Ork มันแห่รูปปั้นมา Waaagh แต่ที่ไหนได้ไอ้รูปปั้นใส่สร้อยทับทิมตัวใหญ่ 10 เมตร ตัวนี้เนี่ยมันคือ Ork ของจริง เป็นไอ้ The Beast นี่แหละ และในสงครามอันนี้ก็มีคนเห็น Vulkan ถือค้อนอันใหม่ไล่ต่อกองทัพ Ork แบบ1รุมแสนที่ดาวคันเดรา ซึ่งพวกออกมันเล็งดาวคันเดราอยากเอาไปทำอาวุธมหาปลัยแบบใหม่ที่ชื่อว่า Attack Moon ครับ Attack Moon ก็คือ The Rook อุกกาบาตซิ่งแบบอัปเกรดนั่นแหละครับ แต่เป็นกองทัพออกธรรมดานะไอ The Beast ยังอยู่ที่ดาวอูรานอร์พอขับไล่พวกออกจากดาวคันเดราไปแล้ว Vulkan ก็กลับเทอร่าเพื่อรวบรวมกองทัพไปจัดการ The Beast ที่ดาวอูรานอร์เมื่อ Vulkan ได้ประจันหน้ากับ The Beast ก็พบว่า The Beast เป็นออกที่มีการศึกษาครับมันพูดภาษา High Gothic ได้ ว่าไง Primarch Vulkan นักวอร์ไร้พ่ายสายตอก กูพูดภาษา Nocturne บ้านเองไม่ได้ แต่กูพูด High Gothic ได้นะจ๊ะ และจักรวรรดิมนุษย์ต้องคุกเข่าให้กูเข้าใจไหมจ๊ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนจบสงคราม Great Crusade ที่อูรานอร์จักรพรรดิได้สร้างวิหาร Primarch เอาไว้ครับ และเวทีในการสู้กันของ Primarch กับ Prime Orc ก็คือวิหาร Primarch นี่แหละ Primarch Vulkan ใช้ค้อนใหม่ที่ชื่อว่า Doomtremor ตอกสดๆเข้าที่หน้า The Beast The Beast กระเด็นเข้าเตาพลังงาน สุดท้ายวิหารทั้งหลังก็ระเบิดไปพร้อมๆกับ The Beast และ Primarch Vulkan ครับ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่า Primarch Vulkan ได้ตายไปพร้อมกับ The Beast แล้ว แต่ Salamanders Space Marine ไม่เชื่ออย่างนั้นครับ Primarch Vulkan ตอนมีชีวิตอยู่ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Tome of Fire ขึ้น ซึ่งไอ้ Tome of Fire อันนี้มันมีความสามารถหาสิ่งประดิษฐ์ที่ Vulkan ซ่อนไว้ทั่วจักรวาล และ Space Marine Legion Salamander ก็เชื่อว่า ถ้าใช้ Tome of Fire อันนี้ รวบรวมสิ่งประดิษฐ์ทั้ง 9 ได้ครบ Primarch Vulkan จะกลับมาครับ